ให้เคลื่อนไปสู่ คุณนาเนี่ยนะครับ ช่วยช้างมามากมายนี่ไปช่วยมา10 ตัวแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ใช้เงินใช้ทองไปก็เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรก็พอมีตังค์ ทีนี้ นี่เอามาทารดาแล้วก็มาแล้วก็เพิ่งตาย ช้าง พอตายก็เสียใจเสียใจกันไม่รู้เสียใจสักกี่ครั้ง แล้วก็นี่เห็นว่าไป เอาช้างมาอีกตัวมาจ่ายค่านั่นเสร็จแล้วเอามาได้อยู่กับแม่ของ ธารดาตัวนี้ได้มาเป็นเพื่อนกับแม่คือมันเป็นชีวิตที่ผูกพันแล้วมันไม่รู้จบหรอกมันจะจบก็ต่อเมื่อถ้าใจเราเป็นแบบนี้แล้วเหมือนเราติดโรคอะ ติดโรครักสัตว์เนี่ยเราแก้ไม่หายไม่มียาอะไรรักษา มีแต่ต้องอยู่กับมันไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมก็เริ่มกังวลตอนนี้มีเลี้ยงลาบราดอร์ตัวหนึ่งตอนนั้นคุยกับอาจารย์ปานเทพเพราะว่าไอ้ตัวก่อนเนี่ยถูกงูกัดตายมั้งก็ถามว่ามันเหลือตัวเดียวเราก็กังวล ก็ถามอาจารย์ปานเทพว่าเลี้ยงอะไรดีเขาบอกมีคนมาที่บ้านไหมบอกว่ามีเขาบอกว่าลาบราดอร์ดี มันเป็นมิตรก็เลี้ยงมาปรากฏว่า บอกอาจารย์ปานเทพว่า มันเฝ้าบ้านได้จริงมันช่วยป้องกันโจรจริงๆเพราะถ้าโจรเข้ามามันจะชวนโจรเล่น คือมันเป็นมิตรมากแล้วโจรก็เลยลืมไปที่ว่าจะมา เข้ามาขโมยของอาจารย์ปานเทพบอกอย่าไปพูดว่า คือตอนนี้เริ่มกังวลแหละกังวลว่า ทวนไปทวนมามันอายุ9 ปีพอ9 ปีเราคูณเก่งใช่ไหมเราก็เลยรู้ว่าอีกไม่นานเนี่ย เราจะ เผาไหมจะฝังไหมคือมันจะมีความทุกข์เนี่ยรอเราอยู่ถ้าเราอยู่กับสัตว์เพราะว่าไอ้หมอคริสบอกว่าเราต้องทำใจเพราะว่าเขาจะไปก่อนเรา ถูกไหมเราต้องเตรียมความเสียใจไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวแล้วตัวเล่าที่ผ่านมาชีวิตเรายาวกว่าเราจะต้องเสียใจแต่ประเด็นปัญหาผมเคยเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง เอามาจากข้างถนนแล้วผมไปเรียนเมืองนอกกลับมาเนี่ยมันยังดีใจแล้วก็วันตรุษจีนเนี่ย คนที่บ้านเนี่ยที่บ้านผมคนเยอะนะครับ เอาไก่ให้กินแล้วไก่มันก็ตำ เสียชีวิต บอกตัวเองว่าเราจะไม่เลี้ยงอีกเลยสุดท้ายก็ ไม่มีทางหยุดมันไม่ได้มาก็แล้วมาเสียไปตัวนึงเสียดายเสียใจแล้วก็ตัวใหม่ก็เริ่มกังวลวันนี้9 ปีแล้วอีกหน่อยเนี่ย ตอนนี้ก็คิดว่าคราวหน้าเอาลาบราดอร์สีดำดีกว่า <laughs> คือมันจะผูกพันแต่มันทำให้เรามีชีวิต ทำให้เรามีไม่งั้นชีวิตมันมีอะไร มันมีแต่ ผม 3-4 วันเนี่ยไปทำเรื่องการเมืองไปทำเรื่องประมงนะครับที่ IUU ที่ไปทำกฎหมายเรื่องนี้อาจารย์ปลอดประสบ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ตอนเช้าก็เรื่อง ตอนเช้าเรื่องประมงตอนบ่ายนี้นิรโทษกรรม กำลังกดดันมากเราจะคลายคนให้หลุดจากความขัดแย้งเนี่ยนะครับเชื่อว่าจะทำได้เมื่อวานก็คุยกันว่าเอา112จะรวมหรือไม่รวม เกี่ยวกับสถาบัน กดดันมากนะครับ แล้วก็ยังทำเรื่องไอ้แก้กฎหมาย ผมเป็นเลขาแก้กฎหมาย เพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญ ทีนี้ประเด็นก็พอพูดถึงรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ คืองานเนี่ยมันเกี่ยวพันกันทั้งหมด ทีนี้พอพูดถึงรัฐธรรมนูญเนี่ยผมอยากจะพูดถึงกฎหมายฉบับนี้ ขอให้พวกเรารู้เลยว่ากฎหมายเนี่ยมันคือกฎหมาย มันเป็นแค่instrument หนึ่งเท่านั้นเอง ผมเนี่ยเป็น lawmaker ผมมีความเชื่ออยู่อย่างว่ากฎหมายที่ทันสมัยคือกฎหมายที่ยังไม่ประกาศใช้ เท่านั้น คือกฎหมายวันที่มันประกาศใช้ พอวันรุ่งขึ้นประกาศในกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่ มันจะล้าสมัยทันที รัฐธรรมนูญ